สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาเล็ดงานโทมิก้านะ โอ้โห นี่เป็นรถในงาน Tokyo Auto Saloon สองพันยี่สิบ นะ หรือว่างานมอเตอร์โชว์ของทางประเทศญี่ปุ่นเขาแล้วครับ นี่ครับ เป็น Lamborghini Urus คันออกสีทองทองแม่ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับทุกคน นี่นะ โอ้โห มีโลโก้ Tokyo Auto Saloon ซะด้วยนะ ทั้งสองด้านนะครับ มาแกะดูเลยครับทุกคนครับ อยู่ในห่อพลาสติกนะ โอ้ สีทองสวยเลยครับทุกคน นี่นะ อือหือโอ้โห สีทองแจ่มมากครับทุกคนนี่นะตัวรถจะเป็นสีทองทองเลยครับ นี่บนฝากระโปรงจะมีคำว่า Tokyo Auto Saloon นะ นี่นะ โลโก้ของ Lamborghini นะ ไฟหน้านะจะเป็นแบบ paint นะ โอ้นะ กระจังหน้านี่โอ้สวยสวยนี่ กระจังหน้าแบบซี่ๆรายละเอียดซี่นี่ชัดมากครับทุกคนนะ ด้านข้างมาดูด้านข้างครับก็เป็นล้อโทมิก้านะอ่าสวยนะครับ เหล็กหนักดีเนื้อดีครับทุกคน นี่ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายนะ ไฟท้ายแล้วก็ตรงนี้คำว่า Lamborghini นะ นี่ครับ อือหือสวยนะ เออ นี่ใต้ท้องรถลืมให้ดูนะนี่ Lamborghini Urus Made in Vietnam Tomy Tomica นะ นี่ครับ นี่นะอัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบหก โอ้ อย่างเท่ อย่างเท่ คันสีทองสวยมากครับทุกคนนะ ใครชอบ Lamborghini Urus เนี่ยไปจัดงานโทมิก้าคันสีทอง Tokyo Auto Saloon คันนี้ก็แจ่มไม่เบาเลยครับทุกคนโอ้โหนะ เออ นี่เอาวางกับฉากเลยเนี่ยฉากเฉพาะกิจนะ <laughs> ขยับดูขยับดู โอ้ ได้ได้ได้วิ่งในระยะสั้นๆนะ โอ้โห แจ่มทีเดียวครับ Lamborghini Urus ของโทมิก้า ใครชอบก็ไปหาเก็บสะสมกันได้ครับ Lamborghini Urus งานโทมิก้าคันนี้แจ่มไม่เบาครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ